เอาข้าวไหม เอาไหมข้าวไหม
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย
ไม่ใช่แมวแมวหรอก
ตายแล้ว
ได้ไหม
มึงต้องมาถึงไปกันเลย
กินแล้วเนาะ
ไปมาซื้อของ
ไปมามาซื้อของ
ไปมามาวันที่ 5 ป้าหวังว่าไปถามยายสามแล้วไปนะ
ไม่ดีนะ
เออ คนไหนก็มีเนาะ คนไหนก็ต้องได้ก็ถุง
เจ้าของของเจ้าของเองยังบ่ทันได้พอถุงอยู่
เฮาได้เคยนั่งสองถุงหน่อย
นั่น ต้นนั้นก็แห้งแล้ว ก็อยู่บนแห้งได้สิตายมันเพื่อนมันหมาดแล้วมันแห้งแล้วนะ
ข้าวร้อนนะ เป่าหน่อยนะ
นั่นจะแกงจืดเต้าหู้นะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
อยากกินไข่ตุ๋น อ้าว บ่เข้มดอก
บอกป้าไว้ว่าสิห่อข้าวไปกินกับหมู่ยาย ใจเย็น
ๆ ใจเย็นบ่ได้ดอก มันไข่บ่ล่ะ
บ่ ตัวไหนก็ไข่ ตัวไหนก็บ่ไข่ ผงไข่แล้วก็แยกออกให้ ผงไข่แล้วก็แยกต่างหาก
มึงยะ
รู้สิไปกินเห็ดบ่เยอะมื้อนี้
เอาไปดอก
เออ ไปแล้ว เมื่อย เมื่อย กูลบหลายกูเมื่อย
ถ้าไปจะสิหาทางไปเอง
ไปก็ไปแข่ง ไปชวนแต่อันไปหลานนี่งานของเกลือลงได้ลูกเขา
โอ้ แต่ย่างไงทัว บ่ย่างขาสิแข็งแรงติ แม่นบ่
โอ้ย อย่าสู่ให้มันนั่งคือแถวอีพ่ออยู่เฮือนหลาย นอนอยู่ทางนอน
ย่างก็ถอด เฮ็ดเวียกก็ถอด อยู่จังซี่นี่
มือหยิกมืองอไว้ล่ะ มือบ่ทำงาน บ่แม่นมือทำงาน ในมือบ่ทำงาน ใจก็บ่ทำงาน
อยู่ได้พี่ตะบังนี้แล้วก็ทำงานหาเงินเขาแต่สาวๆ
วันนี้เขาเปิดเพลงเสียงมันแอบผ่อนแล้วมันเขินนะ มันก็เลยศพยาย มันก็เลยหลอดขายาย มันเขิน ทำไม ทำไม
อร่อยไหม มึงแมวนี่
เมื่อคืนก่อนก็ฝันว่ายายไปหาใบตะป่าให้ยายจะมาได้ฝัน มันก็เรื่องจริงเลย ไปหาใบตะป่าให้ยาย ไปหาใบกับเครือมาให้เราเบิ่งจะเห็นบ่ ยาย แต่สิมันบ่แม่น เป็นหวังบ่แม่น บ่แม่นยังไงอะ อาเกียก็ว่าแม่นพุ่นน่ะ
คันแม่นเราไปเอาทางหม่องทางออกหม่องเฮาหมู่เฮาเอาเรือเฮาเอาที่ของเกียรติเนี่ยที่มันคาในขี้ดินน่ะ เรานั่งอยู่หม่องเดียวเราก็ได้เต็มแล้ว
พ่อใหญ่เราสิไปเก็บเห็ดจ้ะค่ะพี่น้อง เอาไก่บินขึ้น อู้ เออ ไก่คือบินขึ้นข้างบักลูกผักสาบอ่ะ ไปลูกไปเก็บเห็ดแล้ว นี่เด้พ่อใหญ่ ป๊าด เห็ดตีนแฮด โอ้ เราเฮ็ดทำท่าคือเราสิเฮ็ดเป็น มึง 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 แม่นุ้ยสิเฮ็ดให้ เอา ถือกล้องถ่ายแม่ แม่สิเก็บเอง เอา อาลาเก็บแม่ <laughs> มานี่แม่สิตัดให้ เดี๋ยว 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 เห็ดตีนแฮดพี่น้อง เอามือเด็ดเอาเลยพ่อใหญ่ เด็ดเอาเลย เออ แล้วก็เอาใส่กะต่า อุ้ย ตัวอย่าโยนแฮงติ ตัวโยนแฮงเห็ดมันก็ซ้ำซั่นว่า เอาไหมติล่ะ เออ โอ้จะปาดอะไรครับ โอ้จะปาด <laughs> ว่าจะปาดตีนมัน <laughs> เอ็นี่ละจัดเอ้ย เอาเก็บ ที่จริงดอกมันสิใหญ่กว่านี้ได้แต่ยายสุเพียรแล้วว่าให้เก็บไปก่อน แล้วอย่ามันเน่าแล้วว่าเก็บไปให้ปูเขากิน เออ อ้าว เออ เอาอีก เก็บไปให้ยายพันแล้วกิน โอ้เสียดายดิ มันอยู่ในกอมันอยู่ข้างเฮือนเด้อพี่น้อง เออ โอ้ย กอบักใหญ่เลย พ่อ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 เอามันไว้ให้มันใหญ่แน่ เดี๋ยวไว้ทำนี่ก่อนเด้อค่ะเอาถือกระตาไปให้ยายพันเอามีดใส่กระตาที่ละพ่อใหญ่ บอมันหน่อยอยู่ มันหน่อยอยู่เข้าใจบอ เออเอามีดใส่ไปถือกระตาป้ายมานี่ ทำยายพันกินเห็ดบ่ เอิ้นยายมึงเอาเห็ดตีนเห็ดบ่ นี่ว่า บักจัดมันเก็บ มานี่แม่ยกให้ยายเอง ชุดสิยกได้ตีบักจัด มาแม่ยกให้ยายเอง
ไปไหนล่ะ
บ่ได้ขายเอาให้เลย
เออใช่ล่ะ
มันเอาบ่ได้
อุ้ยเก่งๆเนาะอุ
น่นเห็นบ่
้ ยเนาะเขาจะให้เนาะเก่งเนาะ
เขาอยากเอาให้เองมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เนาะโอ้ยเก่งมากเก่งมากเลยเนาะเก่งมากเลยเอาหลอดนี่ก็ได้นะหลอดเนาะหลอดปอง
เอาหลอดเอา
เอาหลอดปองเอาพี่น้องหลอดปอง
หลอดปอง <laughs> มันสิตัดตีนให้ยายอีกต่างหาก
เอาหลอดปองนี่เนาะอู้เขาจะมาเก่งเอาแท้
เออ
ทำคูณเดี๋ยวเนาะหลานยายเพียงนี่
เออ
หลานคำหลานคูณเนาะหลานเทวดา
อุ้ยจะสิไปเฮ็ดข้าวละหมากมันออกได้ยายจะไปหาเก็บ
ค่อยไปใส่ก็ได้ค่อยได้ดูเรื่องเขาดีเด้อ
บ่เอานี่เอานี่ให้ยายด้วย
เขาดงเขาป้าเขา บ่ได้รถกะเขาจะไปสักหาหมอ
เก็บไหม
เออ
เก็บไหม
มาล่ะค่ะพี่น้อง อยากเก็บเห็ดเพิ่นวะได้เก็บวังเสาร์นี่ม่วน แม่หนุ่ยเลยพามาเก็บเห็ดปูเห็ดมันปูสวัสดีครับก่อน
แล้ว
มาทำอะไรครับ
จำเก็บอันนี้
อ๋อมาเก็บเห็ดโอเคไปเก็บกันเลย <laughs> ละโงกเหลืองไงจังหน่อยลงหน่อยลงพี่น้อง <laughs> ทำไมดอกเล็กจัง
เล็กเหมือนกันหรือเปล่า
นี่ดอกเล็กมากเลยไม่เอาดีกว่า
ป้า
โอ้ยนี่ไง เก็บเร็ว เห็ดอะไรลูก
สีชมพูอ่ะ
โอ้โหโอ้ใส่ตะกร้าโอ้โห
อย่าเพิ่ง
เอามาใส่ตะกร้าลูก
อ้าว
เออ ช่างมันไปเอาใหม่ก็ได้ เอ้า เปอร์เราเจอละโงกอีกแล้ว แต่ดอกมันเล็ก เดี๋ยว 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 ไหนดูสิ โอ้โห
อุ๊ย ป้านั่นไง เห็ดมันปู
ดอกมันเล็กเกิน
นี่ นี่
โอ้ นั่นไงดอกใหญ่
นี่น้องจาน โอ้โห
เก็บ เก็บ ช่วยกันเก็บครับ
นี่นะจ๊ะ ข้างหลังน้องจานก็มี
บักจาสูอย่าเหยียบเห็ด มึงนี่ นี่เด้นี่ หมา อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ อู้ พ่อใหญ่ นี่ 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 นี่เด้นี่ อู้ พ่อใหญ่เราอยากเก็บเด้อพี่น้อง โอ้ ตาย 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 โอ้ เห็ดอีหยังเยอะ
เห็ดปวก
เห็ดปวก เห็ดปวกพอซื้อเลย อ้าว ใส่ตะกร้าไปหาที่ใหม่ เลือกเอานะลูกนะ เลือกเอาแต่ดอกใหญ่นะครับ เดี๋ยวแม่เอาไปผัดใส่ไข่ให้กินอร่อยเลยนะ โอ้ย พ่อใหญ่เราเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง กะต่าแล้วก็บ่ฮ้องดาก เอาละโงกหิน พาเพิ่นมาเก็บเห็ดมันปู น้องสาวเพิ่นเก็บเห็ดตีนแหดแล้วเพิ่นม่วน เอาเร็ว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  นี่ไง เอาไหมลูก เอาเก็บมา โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย
รอไหม ถามแม่นุ้ย
เออ เอา นั่นแหละ อุ้ย ไหน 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 อยู่นั่นแหละ มองไม่เห็นบ่
อุ้ย น้องจาน มันอยู่ในนี้ด้วย มาดูเร็วๆ มันอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ เห็นไหม เนี่ย ข้างในอ่ะ
นี่ไง เขาเรียกเห็ดอะไรรู้ไหม
เห็ดปวก
เออ เห็ดปวก โอ้ย บักจัดเอ้ย เห็ดปวก
เห็ดปวกเหมือนกัน
เออ เห็ดปวกเหมือนกัน โอ้ มึง มันสิพอกินบ่ล่ะลูกเนี่ย เอาไปทีนี้เดิน เดินไปทางนู้นมันถึงมี
ไปดีกว่า
ย้ายป่าพี่น้อง เดี๋ยวไปป่าใหม่เด้อค่ะ ป่านี่คนหลายแฮง มึง พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วม่วนเด้อค่ะ แต่บ่ต้องห่วงเรื่องยุงเด้อ สาวนุ้ยฉีดยากันยุงให้เพิ่นแล้ว ไปค่ะ อุ้ย เปอร์ เปอร์ เปอร์เห็นไหมอ่ะ
ไหน
อุ้ย นี่ไง มองไม่เห็นเหรอ ไหน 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 อยู่นั่นน่ะ เก็บเลยลูก ใส่ตะกร้าเราเลย โอ้โห
ไหน
เออ ใส่ตะกร้าเลย
มีแต่มีด
มีดไม่เอา เราเก็บแบบนี้เลยก็ได้ รีบเก็บอย่าไปมองเขา เปอร์
เก็บอะไร
เก็บเห็ดไงลูก เอารีบเก็บเลย
ยุงดิ
เออ เยอะแยะเลย ลีลาอะไรเถอะเว้ย เก็บ ลีลาพญาแถนเลยอะ ใส่ตะกร้าลูก ยกตะกร้ามาใกล้ๆ สิ เออ อ้าว เลือกเก็บแต่ดอกสวยๆ นะ พี่อันได้มาเยอะแยะเลย ได้ค่ะ
นะจ๊ะ มาดูดอกนี้ใหญ่มาก มาดู
กำลังไปครับ บอกพี่อัน
ไม่ครับ
นี่ไง ข้างหน้านี่เก็บเลย อย่าเหยียบ โอ้ย ลูกชายเฮาคือตาเสือแท้พี่น้อง นี่เด้นี่ นี่เด้นี่ ลูกชายเฮาคือตาเสือแท้คะ โอ้ย เนาะ โอ้โห
แต่นี่ตรงนี้
โอ้
ยิ้มด้วย
เก็บเห็ดต้องยิ้มด้วยสิลูก
ร้องเพลงด้วย ร้องเพลง
ร้องเพลงด้วย
โอเค
โอเค เพิ่นว่า <laughs> จัดมุดไม่ได้ ให้พี่อันมุดคนเดียว นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เอาเลย เอาเลย เอาเลยพ่อใหญ่ เออ เอาใส่กระตามานี่พ่อใหญ่ เดี๋ยวมาเอาอีกดอกหนึ่งนำนี่ นี่ นี่เด้นี่ โอ้ แม่หนุ่ยเก็บให้ก็ได้ นี่ยางงาม เดี๋ยวสิพาพ่อใหญ่กลับบ้านละค่ะพี่น้อง พาพ่อใหญ่กลับ ได้เยอะไหม ให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้ เรายังบ่ทันพอใจพี่น้อง เรายังแนมหาอีกอยู่ เออ อ้าว แม่นเห็ดบ่ แม่นก็เก็บเลย แม่นแล้วอะ โอ้ โอ้ อย่าว่าสาวหนุ่ยเอาเด็กน้อยมาทรมานเด้อค่ะ <laughs> แต่ถ้าว่าไปแล้วกะบ่อยากลบเฮือนได้นั่น น่ะ เก็บเห็ดอยู่นะ เอ้า เฮ็ดจังได๋น้อมานี่ หมวกกับพ่อกับหมวก เอามา โอ้ย ยุงขบหัวโล้นเด้อ บ่ได้ฉีดยาหม่องหัวโล้นได้ เอาเก็บเอา น่ะ เห็นบ่ พาเปลี่ยนไม้ล่ะพี่น้อง พาหม่องโล่งๆ ม่วนแฮง มักแฮง สังเกตเบิ่งลูกชาย แม่สิพามาเก็บเห็ดข้าวละหมากแดงเด้อค่ะ มีลูกมาเร็วๆ มาเก็บตรงนี้เร็วลูกเร็ว โอ้โห
ทางนี้ ทางนี้นะจ๊ะ นี่มาทางนี้ เดินตามมา
<laughs> อาจัดเอ้ย หมาจัดเอ้ย หมาจัด นี่เด้ หมาจัดเปิด เก็บเลยนี่ เอาเลยลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ไง เออ ใส่ตะกร้า เออ เอาเห็ดแดงให้ยายไหมเนี่ย เอาเห็ดแดงให้ยายไหม
ไม่
เอาทำไมอะลูก เอาให้ยายไปกินไป ยายไม่มีกับข้าว ให้ยายไหม
ไม่
<laughs> จะแม่นลูกชายข่อย
ให้อันไปกินได้ไหม
ไม่กิน
เอาถือมานี่ เจอแล้วเหรอ เจออีกแล้วเหรอ อุ้ย อุ้ย พ่อใหญ่เราเก็บเห็ดดีดี มันออกเป็นหมู่เด้อเว้ย อันนี้ต้นนี้หยังบุนี่ นี่ค่ะ มาละค่ะ นั่น มีการแวอีกละค่ะ คือสิหนักเนาะ พายเซ่แหม คือสิได้หลายเนาะ เปิ้ลได้เยอะไหมลูก พี่ก็อยากให้น้องพาวย่างมา ได้อะไรเอามาให้แม่ดูสิ ไหนเอามาดูหน่อย ได้เยอะไหม เอามาดูสิ เอามาดู โอ้ย ของตีนเจ้าของหล่มซะดอก หายเยอะ ป๊าด คือบ่เอาให้ยายเฒ่าอยู่ดง ฮะ
ไม่
ไม่
โอ้ย ขี้ถี่เนาะ โอ้ เมื่อยเพิ่นว่า ไปย่างเข้าไปเฮือนมานี่ เรียบร้อย โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วค่ะพี่น้อง หลับแล้วค่ะ กลับมาจากเก็บเห็ดเมื่อยแฮง สนุกไหมลูก บ่ตอบ คลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ